Avatar Fire and Ash ครับหนังตอนที่ 3 ของจักรวาลภาพยนตร์ Avatar ที่ James Cameron รังสรรค์ไว้ตั้งแต่ปี 2009 ก็ได้ออกฉายกันไปเรียบร้อยแล้ว จะบอกว่านี่คือหนังปิดไตรภาคก็ว่าได้ เพราะว่า saga เรื่องราวของเจคซัลลี่นั้นได้คลี่คลายไปในระดับหนึ่ง แต่ถ้าถามว่าในแง่ของความเป็นภาพยนตร์ที่สามารถตอบโจทย์ทุกอย่างได้ไหม อันนี้เราน่าตั้งคำถามครับ Avatar Fire and Ash ครับดำเนินเรื่องต่อจากภาคที่แล้วเรียกได้ว่า เว้นระยะห่างไม่นานมาก ไม่ได้มีเวลาแบบ time skip ไป 4-5 ปีอะไรอย่างนั้น แทบจะต่อกันเป็นเนื้อเดียวเลย เพราะฉะนั้นปมแต่ละอย่างที่ตัวละครแต่ละตัวเจอเมื่อภาคที่แล้ว โดยเฉพาะปมใหญ่ที่สุดเลยก็คือเรื่องราวของลูกชายคนโตของบ้านซาลี่เนี่ยได้เสียชีวิตไป ซึ่งมันส่งผลกระทบกระเทือนต่อการตัดสินใจการดำเนินเรื่องต่างๆ อย่างเช่นเจคซาลี่ก็จะรู้สึกว่านี่คือครอบครัวของฉัน ฉันจะสูญเสียใครไปอีกไม่ได้ เนติลี่วีรสตรีนักรบของเราเนี่ยก็เผชิญกับความแหลกสลายการสูญเสียมากๆ ตัวโลอักเองก็แบกรับความรู้สึกที่ว่าฉันทำให้พี่ชายต้องตาย หรือแม้กระทั่งอย่างตัวน้องคีรีตัวสไปเดอร์เนี่ยก็มีการสำรวจตัวตนตัวเองอย่างคีรีก็มีความรู้สึกว่าเราจะต้องไป ค้นหาให้ได้ว่าฉันเนี่ยเชื่อมโยงและมีที่มาที่ไปของตัวเองยังไง หรือแม้กระทั่งสไปเดอร์ก็ต้องมาตามหาว่าฉันจะอยู่ในฐานะใครเป็นมนุษย์เป็นคนนอกหรือฉันเป็นชาวนาวีถึงร่างกายจะเป็นมนุษย์ก็ตามเนี่ยเราก็ต้องมาค้นหาตรงนี้กันนี่คือเรื่องราวของตัวละครหลักที่จะต้องกางไว้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในสังคมโลกของแพนโดล่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างตัวนายพลก็มีภารกิจที่ต้องทำในขณะเดียวกันก็มีศัตรูร้ายเป็นเผ่าใหม่ที่มาจากเผ่าไฟโหดเอาเรื่องเป็นเพลิงพระนาง ประจำภาคนี้นี่ครับคือวิธีการดำเนินเรื่องคือ โอเคเราเห็นว่าภาพรวมเนี่ย มันมีความต่อเนื่องและทีนี้คำถามคือหนังขยับขยายตัวเองไปขนาดไหนจะว่าไปการขยับขยายในส่วนของเนื้อเรื่องต่างๆที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าโอเคมันมีอะไรใหม่ๆให้เราได้เห็นมากมายแหละไม่ว่าจะเป็นโอ้โหมีเผ่าพ่อค้ามีวิชวลสวยๆแบบ มีแมงกะพรุนลอยฟ้ามีเผ่าไฟมีทัศนียภาพใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในภาคนี้แต่วิธีการดำเนินเรื่องเนี่ยมีหลายๆคนแอบรู้สึกว่า แคเมรอนตามสูตรไปหน่อยแคเมรอนภาคนี้ครับแทบจะเดินเนินเรื่องตามสูตรเหมือนคล้ายๆภาคที่แล้วเลยด้วยซ้ำไปมีคนบอกว่าล้อข้อสอบแต่สำหรับเราจะอธิบายอย่างนี้แล้วกันว่ามันเหมือนเป็นการยั่วล้อแล้วกันผมมองว่า Avatar 2 กับ 3เนี่ยมันมีความเป็น Back to the Future 1 กับ 2 เหมือนกันคือมันมีสูตรเดิมที่มันใช้ได้ผลแต่เรามาสำรวจตรงนี้กันใหม่อีกทีหนึ่งว่าเราจะขยับขยายยังไงได้บ้างเรารู้ทั้งรู้ว่ามันจะเดินเนินเรื่องแบบนี้รู้ทั้งรู้ว่าจะเดินเรื่องแบบนี้แต่มันก็ไปได้มันก็ยังพอไปได้มันก็ยังพอไปตามสูตรของตัวเองได้ มันอาจจะออกหน้าผิดหวังไปสักหน่อยนึงตรงที่ว่า ก็เพราะไอ้ตามสูตรนี่แหละ <laughs> มันเลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมัน อันนี้ก็คุ้นจังเลยนะอันนี้ก็แปลกตาจังเลยนะเอ๊ะอันนี้ก็คุ้นจังเลยอันนี้ก็ เหมือนภาคที่แล้วเลยเอ๊ะทำไม sequence นี้มันเอ๊ะอยู่ร่องเดียวกันผมว่าถ้าเปิดกันตามไทม์ไลน์ เอาไทม์ไลน์ของหนัง2เรื่องมาวางตรงกัน เผลอๆ thumbnail ตรงกันเลย <laughs> scene ทะเลอยู่ตรงนี้ล่าไอโทคูนอยู่ตรงนี้ เจอกับกองทัพสู้กันมีน้องมีน้ำอยู่แถวนี้จับตัวลูกอยู่แถวนี้มันมีความแปลกๆตรงนี้อยู่เหมือนกันคือการที่แบบเอ๊ะทำไมมันมีความจงใจแต่ว่าส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันคือวิธีการทำภาคต่อแบบที่ เอาสิ่งที่เคยผิดพลาดของตัวละครในภาคที่แล้วเนี่ยที่มันเป็นปมหลักๆของตัวละคร 4-5 ตัวตั้งแต่ต้นเรื่อง เอามาขยายเอามาคลี่คลายใหม่ ก็เป็นวิธีการเขียนบทอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าถามว่ามันทรงพลังมันใหม่ไหม มันมีอะไรที่มัน มากกว่าเดิมไหมในเชิงการเล่าเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจมากกว่าเดิมสักเท่าไหร่ แต่ตัดกลับมาที่ คุณค่าและ value ของ production ทั้งหมดแล้วกัน คุณค่าของ production ทั้งหมดนี้เราเห็นเนี่ยคือมันก็มองเห็นแล้วครับว่า James Cameron เนี่ยใช้เวลาในการนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้มาทำหนังเราเห็นว่าทุกอย่างนะฮะมันคืออาหารตา มันคือคุณค่าของเทคโนโลยีที่แบบโอเคต่อให้คนภายนอกจะบอกว่าซ้ำหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าจริงๆแล้วในระบบนิเวศของภาพยนตร์มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่าเรื่องแต่เทคโนโลยีที่มันอยู่ในเรื่องราวของ Avatar เนี่ยในภาพของ Avatar เนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับเทคโนโลยีที่เราพัฒนาสิ่งนี้เราพัฒนาเพื่อเครื่องยนต์กลไกอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ รถในอนาคตมันวิ่งได้เร็วขึ้นวิ่งได้ประหยัดน้ำมันขึ้น ทำให้กระสวยอวกาศมันพุ่งทะยานมากขึ้นมันจะเริ่มจากจุด หรือกลไกง่ายๆอย่างวิธีของ Avatar เทคโนโลยีใน Avatar เนี่ยฮะมันจะกลายเป็นหมุดใหม่ของภาพยนตร์และ storytelling ใหม่บนโลกใบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสาขาสไตล์แบบ Visual Effect เนี่ย ยังไงก็หนีไม่พ้นแน่ๆถ้าให้ Review Avatar อย่างเดียวอ่ะ ก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ คลิปนี้ก็เลยอยากจะมาวิเคราะห์ครับอยากจะมาชวนวิเคราะห์กันว่า Avatar ทั้ง3ภาคเนี่ยมันมีแก่นมันมีธีมอะไรที่น่าสนใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปสังเกตดูเนี่ยในส่วนของชื่อเรื่องที่ปรากฏขึ้นไม่ว่าจะเป็น Avatar The Way of Water Avatar Fire and Ash เนี่ยโครงสร้างบางอย่างมันมีนัยยะบางอย่างที่ทำให้ชื่อต้องเป็นชื่อนี้ถ้าบอกว่า Avatar นะครับภาพจำของแต่ละคนเนี่ยมันคือหนังแบบไหนก็ต้องบอกว่าหลายๆคนก็จะตอบว่ามันคงเป็นหนังที่ CG สวยมั้ง มันเป็นหนังที่โชว์เทคโนโลยีการถ่ายทำภาพยนตร์ที่ดีที่สุดในตอนนั้นหรือมันคือหนังต่างดาวที่มีมนุษย์ชาวนาวีสีฟ้าคนก็อาจจะจำอยู่ภาพประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราดู Avatar แบบที่ James Cameron เขาตั้งใจแล้วก็มักจะบอกอยู่ในบทสัมภาษณ์เสมอนะครับจริงๆแล้วนอกจากเทคโนโลยีเนี่ยจริงๆแล้ว James Cameron ก็สนใจในเรื่องของความเป็นมนุษย์ความเป็นธรรมชาติอยู่เสมอๆเอาจริงๆแล้วเวลาเราดูหนัง James Cameron เนี่ยเราลองดูแบบว่าลองถอดสมการในความใหญ่โตของมันนะเราดู Terminator เราถอดไอ้ฉากแอคชั่นออกไปก่อนเราดูไททานิกเรา ถอดฉากไอ้เรือล่มไปก่อน เรามาโฟกัสสิ่งที่มันเป็นแก่นเป็นแกนจริงๆเนี่ยอย่าง Terminator เนี่ยมันก็จะพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยี AI ที่พูดมาตั้งแต่ 40 ปีที่แล้วว่าเอ้ยจริงๆมันคือการระแวดระวังนะ ในขณะเดียวกันไททานิกเนี่ยมันก็พูดเรื่องของชนชั้นเรื่องของความเป็นไปไม่ได้ของความรัก มันก็เป็นมนุษย์แต่เพียงแต่ว่าวิธีการ express วิธีการแสดงออก ความเป็นมนุษย์ของ James Cameron เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่ากูใหญ่ กูโตมากกูอลังการกูจะต้องเอา ถ้าทำกูจะไม่ทำแบบธรรมดากูจะต้องทำแล้วมันต้องทำลายสถิติตัวเองอันนี้มีคนเขาแซวว่าไม่ทำสักทีฮะคนอื่นไม่เห็นทำสักทีกูทำลายสถิติตัวเองมันเลยละกันเวลาที่ James Cameron ทำหนังเนี่ยมันเหมือนกับว่าโอเคทุกคนอาจจะมีภาพจำว่ามันคือการเอาเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในพศนั้นมาทำหนังแต่จริงๆแล้วเขาเอาเทคโนโลยีครับมาถามคำถามพื้นฐานที่สุดของความเป็นมนุษย์นะฮะ คำถามนั้นก็คือเราอ่ะรู้จักโลกนี้ดีแค่ไหน และเราอ่ะรู้จักตัวเองอ่ะดีพอหรือยังวันนี้เราจะมาลองไล่ดูนะว่า Avatar Trilogy เนี่ยจริงๆมันมี message อะไรซ่อนเอาไว้อยู่บ้างเริ่มจากภาคแรกครับปี 2009 Avatar นะครับ Avatar ชื่อเฉยๆเนี่ยชื่อของมันเฉยๆเนี่ยจริงๆถ้าบอกว่า Avatar เนี่ยมันหมายถึงอะไร Avatar เนี่ยมันจริงๆมันหมายถึงถ้าคนเล่นเกมก็จะหมายถึงมันคือตัวละครที่เป็นตัวแทนเราที่อยู่ในเกมซึ่งจริงๆไอ้รากศัพท์คำว่า Avatar เนี่ยจริงๆมันก็มาจากทางพราหมณ์นะฮะทางฮินดูแหละก็คือร่าง Avatar ที่มันอีกตัวตนหนึ่งของเราที่ลงมา ในทางศาสนามันอาจจะเป็นหมายถึงการตายและลงมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างเช่น รามเกียรติ์ พระ นารายณ์ยอมอวตารลงมากลายเป็น พระรามเพื่อปราบทุกเข็ญ ต่างๆบนโลกใบนี้มีในฮินดูฮะพระนารายณ์อวตารลงมาเป็นพระพุทธเจ้าเพื่อปราบทุกเข็ญบนโลกใบนี้นี่ก็คือความหมายของ Avatar นั่นหมายถึงว่าอะไร Avatar เนี่ยจริงๆแล้วมันมีนัยยะสำคัญในชื่อเรื่องคือถ้าเกิดว่าเรา กลายเป็นอีกหนึ่งตัวตนหนึ่งล่ะเราจะยังตัดสินใจ เรื่องเดิมๆอยู่ไหมเราเป็นคนแบบไหน เราเป็นร่างแบบไหนมันเป็นสิ่งที่ตัดสินตัวตนหรือตัดสินความคิดของเราไหมนี่คือความหมายของ Avatar ที่มันหยอดอยู่ใน James Cameron นะสิ่งที่ James Cameron หยอดเอาไว้ในหนัง Avatar เนี่ยมันก็มีอย่างเช่นตัวของดาวแพนโดราก่อนเลย ผมมองว่าดาวแพนโดราเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่ฉากหลัง มันคือตัวละครหนึ่ง ในเรื่องสิ่งนี้เราเคยทำไปในคลิปของ Avatar แล้วล่ะแต่ว่าอยากจะมา wrap up เป็น3ภาคให้ได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง ตัวของแพนโดราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างมันคือสภาพแวดล้อมเป็นสภาพแวดล้อมที่เหมือนทุกอย่างเชื่อมต่อกันคิดง่ายๆเหมือนเอาแพนโดรานะครับเหมือนเป็นสมองสมองหนึ่งแล้วในแต่ละหน่วยแต่ละจุดเนี่ยอย่างตัวชาวนาวีเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันคือเซลล์หนึ่งเซลล์ที่ขับเคลื่อนไปต้นไม้ต่างๆที่อยู่บนนี้มันก็คือเหมือนเครือข่ายสมองที่มันโยงใยเข้าไปหากันแล้วก็มีจุดศูนย์กลางอันหนึ่งก็คือเทพผู้ปกป้องเทพนักรบที่เรียกว่าเอวานะฮะเปรียบเสมือนง่ายๆมันเหมือนจิตวิญญาณที่รวมทุกอย่างของ ชีวิตในดาวแพนโดราเนี่ยไว้ด้วยกันมันทำให้ทุกส่วนของพื้นที่นะฮะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าหรือคนที่ถูกเชื่อมต่อกันเนี่ยมันมีความรู้สึกเดียวกันไม่มีความทรงจำร่วมกันและก็รวมไปถึงมันตอบโต้กันได้นี่คือ สิ่งที่แพนโดรากับเอวาเชื่อมต่อกันถ้าเกิดว่าแพนโดราคือสมองมือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่แทนค่าความเป็น original ความเป็นดั้งเดิมของพื้นที่นั้นเนี่ยเขาก็ใช้มนุษย์ที่บุกมาที่เขาจะเรียกว่าคนจากฟ้าเนี่ยเป็นตัวแทนของการบุกรุกมีคนบอกว่าเหมือนการล่าอาณานิคมใช่ครับถูกต้องเลยมันไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า James Cameron พูดถึงการล่าอาณานิคมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตัวของ Avatar เนี่ยก็หยิบตำนานหรือนิยายเรื่องเล่าอาทิเช่นถ้าเด่นๆเลยฮะอย่างเช่นโพคาฮอนทัสที่เล่าเรื่องชนพื้นเมืองอเมริกัน Native American พบรักกับชาวอังกฤษอันนี้คือในเวอร์ชันการ์ตูนดิสนีย์แต่ถ้าลึกลงไปกว่านั้นมันก็คือสะท้อนเรื่องของแบบว่าการกลืนกินวัฒนธรรมของอาณานิคมนั่นแหละทีนี้ไอ้อาณานิคมใหม่เนี่ยมันเปรียบเทียบกับอะไรได้บ้าง อย่างตัวของมนุษย์เองนะฮะมนุษย์ในบริษัทเนี้ยเขาก็จะใช้เป็นบริษัทนะแต่จริงๆอ่ะเราจะตีความว่ามันคือประเทศประเทศหนึ่งก็ได้ที่มาบุกรุกอ่ะซึ่งมันก็คล้ายๆกับจักรวรรดินิยมในรูปแบบของบริษัทนั่นแหละมันไม่จำเป็นต้องมีธงชาติครับแต่ว่ามีผลประโยชน์ก็คล้ายๆกับตอนที่อังกฤษฝรั่งเศสหรืออะไรก็ตามนะครับมาเยือนที่แผ่นดินอเมริกาแล้วก็เอาทรัพยากรเหล่านี้ไปรวมไปถึงว่าทรัพยากรที่เขามาเอาเลยนะก็คือแร่ที่อยู่ใจกลางต้นไม้ที่แบบไม่สนใจหรอกมึงจะรักหรือมึงจะดูแลต้นไม้นี้อะไรกูมียุทโธปกรณ์กูยิงซัดปัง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 โดยที่อ้างว่าทรัพยากรเนี้ยมันมีคุณค่าต่อการดำรงอยู่แต่ไม่ได้สนใจบอกว่าชาวนาวีจะดำรงอยู่ยังไงกูจะเอาไปเพื่อเอาไปดำรงอยู่เพื่อเผ่าพันธุ์ตัวเองทีนี้นี่คือสิ่งที่ James Cameron ใส่เอาไว้นั่นคือการปะทะกันระหว่างธรรมชาติที่เป็นจิตวิญญาณมากๆกับฝั่งตะวันตกที่เป็นวัตถุนิยมมากๆตัดกลับมาที่ตัว ชื่อหนัง Avatar นะครับอย่างที่บอกครับว่าคำนี้มันไม่ได้บอกหมายถึงตัวละครที่มาจากเกมแต่มันหมายถึงร่างที่ใช้แทนจิตวิญญาณ แคเมรอนครับเลือกใช้คำนี้เพราะว่า มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งเลยครับว่าถ้าคุณได้ลองเป็นใครอีกคนหนึ่งจะยังเลือกเป็นคนเดิมอยู่ไหมเขาเล่าเรื่องผ่านเจคซาลี่ครับเจคซาลี่เนี่ยเริ่มต้นในเรื่องเนี่ยมันคืออดีตทหารหนุ่มพิการคนหนึ่งเป็นนาวิกโยธินแต่ว่าสูญเสียขาซึ่งถ้าเท่ากับว่าเหมือนถ้าเป็นของนะฮะก็คือพังไม่มีคุณค่าแล้วดันด้นแบกตัวเองมาเป็นล้านปีแสงหมื่นปีแสงเพื่อมาที่นี่และจริงๆอ่ะตัวตนของเขาอ่ะมันไม่ได้มีคุณค่าแล้วเพียงแต่ว่า พี่ชายฝาแฝดของเขาอ่ะ ไปสร้างตัวตนเป็นร่าง Avatar เอาไว้แล้วก็เสียชีวิต กลายว่าเขาได้เหมือน second chance ที่จะได้มาเป็นตัวแทนของพี่ชายของเขาซึ่งเอาจริงๆก็เหมือนกับว่าเป็นมวยรองอ่ะเป็นมวยแทนด้วยซ้ำไปแต่ทีนี้พอบนดาวแพนโดราเนี่ยการได้ร่าง Avatar ขึ้นมาเนี่ยมันก็คือเหมือนกับคนที่ได้ร่างใหม่ ร่างใหม่แล้วมีอะไรร่างใหม่ก็ทำให้มีพลังมากขึ้นจากคนพิการก็วิ่งได้ทำให้ร่างกายของตัวเองที่ติดอยู่บนรถเข็นมันมีความหมายขึ้นมาและที่สำคัญครับ เขาได้เชื่อมต่อกับดาวแพนโดรา คือมันไม่ได้เชื่อมต่อแค่กับตัวของร่าง Avatar อย่างเดียวนะธรรมชาติสัตว์ต้นไม้เอวานะฮะ Avatar ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าโหคุณมีร่าง Avatar อย่างเดียวแต่มันคือการเชื่อมกับโลกใบในใบหนึ่งโดยแท้จริง ในขณะที่แพนโดรานะฮะไม่ได้เป็นแค่ฉากแต่มันเป็นสิ่งมีชีวิต เอวาเนี่ยมันก็ไม่ใช่พระเจ้าแต่ว่าคือเครือข่ายของชีวิตแต่มนุษย์เนี่ยมองทุกอย่างพวกนี้เหมือนเราเด็ดใบไม้ใบหญ้าแล้วเราก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกนู่นนี่นั่นปล่อยให้มันตายไปแพนโดร่ามองทุกอย่างเป็นความทรงจำแล้วก็รู้สึกว่านี่คือการชนกันของสองโลกโลกที่ทุกอย่างมันถูกวัดด้วยมูลค่ามันพูดถึงการล่าอาณานิคมยุคใหม่จริงๆครับโดยที่ไม่ต้องมีจักรพรรดิแต่มีบริษัทมีทหารที่อ้างคำว่าทรัพยากรที่จำเป็นต่อโลก ของตัวเองสุดท้ายเจคซัลลี่ครับเลือกอะไรครับสุดท้ายเจคซัลลี่เลือกเผ่าพันธุ์ใหม่ของเขามาสะท้อนคำหนึ่งเลยครับว่า Avatar เนี่ยมันไม่ได้พูดถึงว่าฉันจะกลายเป็นใครการตัดสินใจเนี่ยมันคือตัวตนของเราไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณจะเป็นมนุษย์หรือเป็นชาวนาวีแต่ตัวตนของคุณต่างหากนั่นคือสิ่งที่เป็น Avatar ที่แท้จริงตัดภาพไปที่ภาค2ครับ Avatar The Way of Water ครับชื่อก็บอกแล้วครับนี่คือวิถีของสายน้ำในธีมหลักภาคนี้เจคซัลลี่มีครอบครัวครับ มีชีวิตที่ต้องดำเนินเรื่องต่อไปเรื่องมันเปิดมาว่าคนบนฟ้ามันไม่ยอมแพ้ง่ายๆมาเอาอีกแล้วมันมาตั้งอาณานิคมอีกแล้วทำให้เจคซัลลี่ต้องอพยพครอบครัวฮะอพยพครอบครัวมันต้องมีชีวิตอยู่ต่อ และครอบครัวของเขาก็เป็นครอบครัวผสมนะด้วยฮะเป็นครอบครัวผสมด้วยมีลูกชาย ที่แบบอ่ะเป็นคนโตมีลูกคนรองนะซึ่งสองคนนี้จะแตกต่างกันที่ว่าถ้าสังเกตดีๆจะมีคนหนึ่งที่มีนิ้วมือ6นิ้วซึ่งสะท้อนว่านี่คือเด็กชายที่เป็นลูกครึ่งระหว่างตัวตนของร่างโคลนกับชาวนาวีจริงๆแล้วก็มีน้องคีรีที่ถือกำเนิดขึ้นมา อย่างเหมือนมหัศจรรย์อยู่ในท้องของดร.เกรซเหมือนเป็นการให้กำเนิดแบบพรหมจรรย์หรือแม้กระทั่งตัวสไปเดอร์เจ้าเด็กหนุ่มที่ต้องอาศัยใช้หน้ากากอยู่อยากตัวตนเองอะอยากเป็นนาวีโตมากับคนนาวี ก็อยากเป็นชาวนาวีแต่ร่างกายก็เป็นมนุษย์อยู่อย่างนั้นตัวเตี้ยเล็กๆอยู่อย่างนั้นก็เป็นได้แค่นั้นมันคือความผสมฮะแล้วก็ชื่อภาคมันน่าสนใจตรงที่ว่าไอ้ The Way of Water เนี่ย มันพูดถึงความลื่นไหลของวิถีแห่งสายน้ำสิ่งที่คาเมรอนทำนะครับในภาคนี้ก็คือเขาจะบอกว่าน้ำมันไม่มีรูปทรงหรอกแต่มันสามารถจะอยู่รอดได้ทุกที่ ศึกเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของการต่อสู้เพื่อดาวแพนโดราต่อไปแต่มันคือเพื่อรักษาตัวตนของครอบครัวตัวเองไว้ถ้าจะโฟกัสไปที่ตัวละครที่เป็นเจคซัลลี่เลยเนี่ยจริงๆก็จะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในภาคนี้ของเขาก็คือเขาเนี่ยไม่ได้เป็นทหารอีกแล้วหรือแม้กระทั่งเขาก็สละตัวตนของความเป็นนักรบในตำนานอย่างโทรุมักโตะไปแล้วด้วยซ้ำไปคือไม่ได้สนใจว่าแบบฉันจะเป็นใครฉันเป็นแค่พ่อของครอบครัวและหน้าที่ของเขาคือณตอนนั้นคือต้องหนีเป็น way of water คือกูต้องปรับตัวอยู่ที่นี่ให้ได้เพราะรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองคือเป็นมารีนและรู้สึกได้เลยว่า ไอ้พวกทหารพวกนี้มันไม่หยุดถ้าคุณไม่หนี คุณไม่รอด การที่หนีเนี่ยไม่ได้บอกว่าเฮ้ยตัวเองยอมรับความพ่ายแพ้นะแต่มันเหมือนคล้ายๆกับว่าถ้าเกิดว่ายังยึดติดอยู่กับที่เดิมๆเนี่ยมันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันพังก็ได้พอมาเล่าเรื่องพ่อแม่มากขึ้นมันมาสำรวจเรื่องความเป็นลูกครึ่งลูกบุญธรรมเด็กที่ไม่เหมือนใครมากขึ้นมันทำให้ภาคนี้มันพูดเรื่องของคนชายขอบ คนที่ไม่เข้าพวกในสังคมเช่นเดียวกับตัวเจคซัลลี่นั่นแหละครับว่าเหมือนคล้ายๆกับจริงๆแล้ววิถีแห่งสายน้ำมันก็คือการที่เราจำเป็นต้องไหลลื่นไปตามสถานการณ์เราต้องหาทางรอดของเราแต่สุดท้ายก็จะมีการบอกว่าสุดท้ายแล้วไง ต่อให้น้ำมันไม่ได้มีพลังอะไรขนาดนั้นแต่มันรวมกันเยอะๆมันมีพลังอยู่เหมือนกันต่อให้น้ำมันไม่ได้มีพลังในตัวของมันเองมากพอแต่ถ้ามันรวมกันเยอะๆเหมือนเช่นเดียวกับครอบครัวซาลี่เนี่ยมันก็สามารถที่จะมีทางไปต่อของมันได้ในขณะเดียวกันครับเรื่องของการล่าอาณานิคมก็ยังมีอยู่การล่าภาคนี้กลับมาในฐานะล่าทรัพยากรเหมือนเดิมครับแต่ว่ามันถูกทำให้กลายเป็นอุตสาหกรรมมากขึ้นในภาคนี้มีการล่าวาฬโทคูนซึ่งการล่าก็คือล่าแล้วก็เอาสกัดเอาไอ้ชิ้นส่วนที่ถ้าเปรียบเทียบก็คงคล้ายๆกับการล่าไขปลาวาฬในอดีตละมั้งสกัดเพื่อเอาไปทำสบู่ไปทำน้ำหอมคือมันสะท้อนอย่างหนึ่งครับในฉากที่มีการล่าวาฬเนี่ยว่าจริงๆนะการล่าวาฬ จะบอกว่าเป็นล่าวาฬที่เป็นปัจจุบันเนี่ยจริงๆมันทรัพยากรมันคือน้ำมัน แล้วก็การแพทย์เพื่อให้มนุษย์รวยขึ้นเทคโนโลยีฮะที่มีการล่าเจ้าพวกปลาวาฬพวกนี้เราจะมองว่าโอ้โหมันอันตรายมันน่ากลัวมากแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้น่ากลัวไปกว่าความโลภของมนุษย์ในขณะที่ภาคต่อมาครับ Fire and Ash ภาคนี้ขยับธีมเป็นไฟและธุลีคือภาคนี้ครับชัดเจนว่ามีการเปิดตัวร้ายตัวใหม่ที่บอกว่าจะมาจากเผ่า จะเรียกว่าเผาไฟแล้วกันเนาะเจ้าวารังที่เป็นเหมือนสาวอีสาวเครียดแค้นเพลิงพระนางขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือถ้าสองภาคแรกเนี่ยบอกว่า มันเป็นการปกป้องธรรมชาติเนาะ ภาคนี้ก็จะถามว่าแล้วถ้าธรรมชาติมันโกรธขึ้นมาล่ะ ภาคนี้เน้นไปเรื่องของศีลธรรมครับความเกลียดชังแล้วก็ด้านมืดของผู้ถูกกดขี่ ความหมายของ Fire and Ash ครับถ้าจะตีกันง่ายๆก็คือไฟเนี่ยมันคือความโกรธการทำลายแล้วก็การชำระขณะที่ธุลีหรือเถ้าถ่านเนี่ยมันคือผลลัพธ์ของสิ่งที่มันถูกทำลายไปแล้วนะฮะ คาเมรอนภาคนี้ทำหนังโดยที่สัมภาษณ์เลยครับว่าจะบอกว่าชาวนาวีทุกคนไม่ใช่คนดี ในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนที่เลวไปซะทั้งหมดมันก็ยังมีการปะทะกันระหว่างตะวันออกและตะวันตกอยู่ดีนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนไอ้การยอมซีโรราบของฝั่งตะวันออกฝั่งชาวนาวีเนี่ยเปลี่ยนเป็นจากผู้ถูกกดขี่ให้กลายเป็นคนที่กดขี่ แล้วก็เปลี่ยนไฟแห่งการแก้แค้นเนี่ยให้กลายเป็นเผาทุกอย่างให้ราบเรียบ นั่นรวมไปถึงว่าอาจจะเผาเผ่าพันธุ์ของตัวเองด้วยซ้ำไปนะฮะมันทำให้เห็นว่าภาคนี้มันจะมีจังหวะที่ตัวละครแต่ละตัวในภาคนี้ได้วัดใจตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างตัวเจคกับเนติลี่เนี่ยมีจังหวะวัดใจตัวเองอยู่เหมือนกันเจคเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาอ่ะฉันจะต้องปกป้องครอบครัวนี้ให้ได้การตัดสินใจครั้งที่แล้วเนี่ยทำให้ลูกชายฉันสูญเสียไปเขาก็จะตึงเขาจะมีความรู้สึกว่ากูจะต้องทำอะไรสักอย่างนึง กูจะไม่ให้บ้านกูแตกแถวลูกชายที่ดื้อๆรั้นของกูเนี่ยกูก็จะไม่ให้แตกแถวเด็ดขาด ในขณะที่เนติรี่เราก็จะเห็นถึงความสูญเสียอะไรต่างๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวละครสองคนนี้มีการเดินสวนกันฮะ มันเดินสวนกันในกราฟในขณะที่ตัวเจคเนี่ย เริ่มต้นจากการที่รู้สึกว่าฉันต้องยอมรับและต้องปกป้องทุกคนให้ได้ มาสู่จุดที่แบบว่าใช่ เนติรี่พูดถูกเราไม่มีทางจะปกป้องใครได้และปัจจัยสำคัญ ที่มันเกิดขึ้นคือไอ้ตัวสไปเดอร์ เราจะต้องจัดการมัน ในขณะที่เนติรี่ครับเรียนรู้จากความโกรธแค้นความสูญเสียความรู้สึกว่าคนนอกคือคนนอก มนุษย์คือมนุษย์ไม่มีทางจะรวมหลอมกับเราได้สู่การที่ยอมรับมากขึ้นว่าเราจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันมันเป็น2ตัวละครที่เดินทางอย่างน่าสนใจครับมีการสวนกันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการ พูดถึงธีมสำคัญว่า Fire and Ash เนี่ย ถ้าบอกว่าไฟมันคือการทำลาย Ash คือผลลัพธ์เนี่ย และถ้าวันหนึ่งแบบไอ้ธุลีเนี่ยมัน ไอ้เถ้าถ่านเนี่ยมันก่อให้เกิดชีวิตใหม่ๆเกิดตะกอนใหม่ๆ เกิดแร่ธาตุใหม่ๆเกิดผืนดินใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในแพนโดล่าล่ะ มันจะเป็นยังไง นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในภาพรวมของ Avatar Fire and Ash แล้วก็รวมไปถึง Avatar ใน3ภาคที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นหนังเรื่องนึงที่มีประเด็นให้น่าขบคิดน่าสนใจแล้วก็อยากจะลองเอามาขยายความมาลองเล่าแบบนี้ให้ฟังกันดูนะครับวันนี้ หากผิดพลาดประการไหนหรือคำตอบไหนไม่ครบถ้วนหรือยังไงคอมเมนต์ไว้นะครับลองทำคลิปแบบนี้ดูบ้างนะครับลองคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยละกันว่ารู้สึกยังไงบ้างนะครับ หนังติดมันแอดบอลลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากติดตามคอนเทนต์อื่นๆในช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ